สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอีลำยอง Channel อ๋อลืมไปอีลำยองชอบแดกยาดอง Channel นั่นเองนะคะ เราจะมาทำคอนเทนต์สี ผสมอาหารที่ย้อมผม คล้ายๆเหมือนสีสี ยาม่วงอะเราเอาเปลี่ยนมา adapt เป็นสีผสมอาหาร เราก็จะผสมเลยแล้วกันเนาะ ก็ง่ายๆเลย เขาบอกว่าใช้ครีมนวด เราก็ผสมเลย นี่นะ ไม่ได้เยอะไปเดี๋ยวเราใส่ เป็นทรีทเมนต์ดีกว่า เป็นของตัวนี้ ไม่รู้ว่าชื่อแบรนด์อะไรอะ แต่ก็เทไปนะ แต่มันก็ข้นๆอยู่เหมือนกันนะ เราเอาสักกะกะไว้ว่าผมเราน่าจะสั้น สั้นเนี่ย ก็แบบ นิดๆหน่อยๆ เอาให้มันดู มันจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ เป็นสีผสมอาหารเลยป่ะ เราไม่รู้ว่ามันต้องผสมน้ำก่อนไหมหรือว่ายังไง เพราะว่าเรากะว่าเราจะผสมซองนึงเลย มันต้องผสมน้ำผสมน้ำแล้วหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวขอคนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราให้ดูสีว่าเป็นสีมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีหนึ่งนะ เนี่ยสีมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เราว่ามันก็สีก็ ร้ายๆอยู่นะ เดี๋ยวเราลองมา อันนี้กันเลย ย้อมกันเลย อันดับแรก ถุงมือ แล้วก็วาสลีน ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีนะ เอ้ย ขอโทษ เอามา ขอโทษนะ ตีหนึ่งสี่สิบสี่นาทีนะจ๊ะ เมื่อกี้มันโทรศัพท์ฉันมันเป็นอย่างนี้ เราก็จะอันนี้นะ พอเรากัดสีผมมาแล้ว กัดสองรอบ กะว่าถ้าสมมติตัวเนี้ยหลุดอีก ก็อาจจะว่ากัด กะว่าจะกัดอีกรอบหนึ่ง น่าจะ รอสักสองอาทิตย์พักหัวก่อน ใส่ถุงมือนะ เราว่าเราถอดแว่นดีกว่า แล้วเรากะว่าเราจะทาวาสลีน ทั่วหัว กลัวมันจะแบบคล้ายๆยาม่วงอะ ตรงหูด้วย อือหือด้วยนะ ทาทามบางคน เราไม่รู้ว่า มียูทูบเบอร์คนไหนเขาทำเอาสีผสมอาหารมาย้อมผมแล้วอะ แต่เรากะว่า เราจะ ลองทำก่อน ถ้ามัน work ก็โอเคนะ ใส่ถุงมือก่อนนะ ใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ ย้อมเลยแล้วกันเนาะ เราว่าเราก็ย้อมได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะ สีมันจะแปดแรดไปหรือเปล่าวะ ย้อมก่อนนะ เหี้ยโดนตาด่าแน่เลยคุณผู้ชม นะ
เราเป็นคนแรงๆอยู่แล้วอะ
ใช่ เราไม่รู้ว่ามันจะ
เราไม่กลัว
ได้อยู่หรือเปล่านะ เราไม่ เราไม่กลัวหรอก แต่เรากลัวคุณตาเราว่าใครทำตัวเขาเปื้อน เราว่า เดี๋ยวเราไปหากระดาษมาลอง ก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ ทุกคนมาละ เราหากระดาษมาลองละ เราก็กลัวเสื้อเราเปื้อนนะ ตื่นเต้นว่ะ เราย้อมผมเป็นนะ แต่แบบว่า
ไม่เคยยอมให้ตัวเอง
ไม่เคยย้อมให้ตัวเอง ปกติก็ย้อมให้คนอื่น แล้วก็ พี่ สีที่กัดอะ พี่สาวเราก็ย้อมให้ อุ๊ย เหี้ย จะเปื้อนไหมเนี่ย ซอรี่นะทุกคน เพราะว่าไม่พอแน่เลยอ่ะ
ลองย้อมไปครึ่งหัวก่อนไหมถ้าไม่พอมันจะได้ดูแบบแนว
เดี๋ยวเราคงต้องให้ตากล้องย้อมข้างหลังให้ เพราะว่าเรามองไม่เห็น เราย้อมข้างหน้าไปก่อนเดี๋ยวมันเดือ ทุกคนการย้อมผมอะเราคิดว่า ย้อมให้ตัวเองอะย้อมถูกเปล่า สีมันแดงมากเลยนะ สีมันจะเหมือนตอนที่แบบการ์ดอะใครวะจำชื่อไม่ได้อีกย้อมผมสีแดงอะ
เผ่าเพชร ไม่ใช่
ไม่ใช่ การ์ดอะก็เซเว่นน่ะ เธอก็ติ่งแล้วเนาะสอ
เจบี
น่าจะ
เจ เจบีเคยย้อมผมแดงเหรอ แบมแบมหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าน่าจะแบมแบมหรือเปล่า แบมแบมย้อมสีชมพูย้อมสี สีอะไรดีเจนุ้ยอะ ไม่เสียดายสีอะ เดี๋ยวเรามาเจอตอนย้อมทั่วหัวเสร็จแล้วกันนะ ทุกคนตอนนี้คือย้อมเสร็จหมดแล้วล้างมงล้างมือทิ้งขยะหมดแล้วแต่ก็มีโต๊ะเปื้อนนิดนึงเดี๋ยวเราเข้ามาเช็ดนะเดี๋ยวตาด่า ก็เสร็จแล้วก็ประมาณเนี้ยก็แบบชุ่มๆคือชุ่มมากเลยนะ สีมันก็ได้อยู่นะทุกคนเพราะว่าเรากัดมาแล้ว ถ้าคนที่ น่ะ เราไม่รู้ว่ามันจะเหมือนยายาม่วงเปล่าเพราะมันก็เปื้อนเหมือนกันเดี๋ยวลองดูว่า พอพออาบน้ำเสร็จแล้วจะมางั้น เดี๋ยวมาดูรอบหัวฉันอีกทีหนึ่งแล้วก็รออีกสามสิบ สามสิบ ยี่สิบนาทีอ่ะเดี๋ยวมา finish look ตอนอาบน้ำให้เสร็จนะกันนะจ๊ะ ทุกคนมันก็ทั่วหัวแล้วนะ ลำบากตากล้องหน่อยนิดนึงนะ สวัสดีทุกคนนี่คืออาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคนสีมันหลุดนะ หลุดคือหลุดเลยแล้วคิดว่า มันจะติดมันไม่ติดมันไม่ work ทุกคนเพราะมันเป็นสีผสมอาหาร มันไม่ work ทุกคนเพราะเราซื้อแบบผงมา สีผสมอาหาร สีแดงอ่ะเราย้อมสีแดง ทุกคนเสียใจอ่ะ มันไม่ติดอะทุกคนดูสิ ดูสิดูหนังหัวเราสิ เห็นปะ มันติดมันไม่ติด โอ้ยสีตอนแรกสีที่ผสมอ่ะ มันสีดีมากเลยทุกคนสีแบบสีสีแดงแบบแจ๊ดแบบแดงแบบ แรดอะทุกคนแดงแบบ แรดมากแต่แบบ สีมัน มันไม่อันนี้อะมัน มันไม่ work จริงๆทุกคนมัน ไม่สามารถทำเหมือน ครีมนวดผมกับยาม่วง มันไม่เท่า มันไม่โอเค มันไม่ work ทุกคน ถ้าทุกคน ทุกคนลองทำดูนะ ถ้าใครทำแล้วมัน work ก็คอมเมนต์มาใต้ ใต้คลิปนี้ได้เลยว่ามันทำได้นะ แต่ของเรา เราล้างแบบ เกลี้ยงอะ ล้างแบบล้างเกลี้ยงแบบไม่มีเลยทุกคน มันไม่ work จริงๆ ถ้ายูทูบเบอร์คนไหนทำแล้วมันติด ยินดีด้วย แต่ไม่ติดก็ไม่ work นะจ๊ะ สีผสมอาหาร ทุกคนลองเอาสีแบบสีผสมอาหารแบบนั้นลองทำดูนะ อันนี้เราซื้อแบบผมมา ก็ <laughs> ไม่ work เสียใจอะ แปลว่า ไม่ complete นะจ๊ะ ก็ ลากันไปก่อนเท่านี้ก็อย่าลืมติดตามช่องอีลำยองชอบแดกยาดอง Channel ด้วยนะ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ขอแค่ยี่สิบไลค์ก็พอ งั้นราตรีสวัสดิ์ไปแล้วบ๊ายบาย